ป๋าก็บอกงี้
มินนี่
ใครมีลอตเตอรี่ แปดเก้าสี่สี่เอามา
ทำอะไร ขุดไปไหน
เอาหกตัวเลย
มินนี่ มินนี่
แปด
มินนี่ครับ
หนึ่งแปดสี่เก้าสี่ แปดสี่หนึ่งเก้า
หากใครคิดที่จะเลี้ยง แพรรี่ด็อกนะครับ ก็ต้องทนเสียง เอ่อเรียกว่าตะกรุยตะ ตะกรุยกรงนะครับ ตะกุยกรง นี่มองหน้าอีก อาจจะมีเสียงดังนะครับ เวลาเขาเขย่ากรง มินี่
ตามเดิม
มินี่
แต่เรา
ดื้อ มินี่ดื้อ ด้านล่างก็จะเป็นไข่มุก ไข่มุก
ลุงก็จะซื้อเจ็ดเก้านะจะรู้
ไข่มุก มุก ยังเข้ากันไม่ได้นะฮะ
อานี่ก็ไม่รู้
ยังแยกกรงกันอยู่ นี่มินนี่อยู่ข้างบน
เสียงข้างใน
ไข่มุกอยู่ด้านล่าง เออไข่มุกยังไม่ยอมให้เล่นด้วยนะครับ
ว่าโยกโยก
เลยต้องแยก นางสาร มินนี่ยังไม่มีโถนะครับนี่โถหมีแบบไข่มุก ยังไม่ได้สั่งมาให้ ก็เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มไปครับตอนนี้ก็ซื้อกรง ซื้อกรงมาแล้ว ค่อยๆ ขยับขยาย โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ